หนึ่ง โทรศัพท์จากเบอร์เดิม นกเสียแฟนไปจากอุบัติเหตุรถชน แต่เธอไม่เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ของเขาเก็บไว้ดูรูปและข้อความเก่าๆ คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังจะหลับโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นหน้าจอแสดงว่าเป็นสายจากเบอร์ของแฟนเธอ นกมือสั่นกดรับเสียงปลายสายแหบพร่าแล้วพูดว่าช่วยฉันออกไปจากที่นี่ สอง เพื่อนร่วมห้องที่มองไม่เห็น บีมาเช่าห้องพักอยู่คนเดียวแต่ทุกครั้งที่กลับมาข้าวของในห้องมักถูกจัดใหม่ และบางคืนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ในห้อง คืนหนึ่งเธอฝันว่ามีใครบางคนกำลังก้มมองเธอขณะนอนหลับพอสะดุ้งตื่นเธอเห็นรอยบุ๋มบนเตียงข้างๆเหมือนมีใครนอนอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย สาม เงาใต้เสาไฟ โจเดินกลับบ้านคนเดียวกลางดึกระหว่างทางเขาเห็นเงาของตัวเองทอดยาวตามแสงไฟแต่พอเดินผ่านเสาต่อไปเงาของเขายังอยู่ที่เสาไฟต้นเดิมเขาหันกลับไปมอง และพบว่าเงานั้นไม่ได้เป็นเงาของเขาอีกต่อไปมันค่อยๆหันมามองเขาและยิ้ม สี่ เสียงก๊อกน้ำกลางดึกฟ้าสงสัยว่าทำไมก๊อกน้ำที่ห้องน้ำมักเปิดเองตอนกลางดึกเธอคิดว่าเป็นเพราะแรงดันน้ำจึงไม่สนใจ คืนหนึ่งเธอลองเดินไปปิดไฟในห้องน้ำ และมองผ่านกระจกบานใหญ่เธอเห็นว่าในอ่างล้างหน้ามีเงาของมือขาวซีดค่อยๆโผล่ขึ้นมาหมุนเปิดก๊อกน้ำช้าๆก่อนที่เงาในกระจกจะค่อยๆเงยหน้ามองเธอแล้วกระซิบว่าฉันยังอยู่ที่นี่ ห้า คนที่อยู่ใต้โต๊ะอิงทำงานจนดึกที่ออฟฟิศคนเดียวขณะที่กำลังพิมพ์งานอยู่เธอรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองจากใต้โต๊ะเธอค่อยๆก้มลงไปดู และเห็นเงาดำกำลังกอดเข่าอยู่เธอรีบถอยหลังออกมาแต่เงานั้นยื่นมือมาจับขาเธอแน่นแล้วกระซิบว่าอย่าบอกใครว่าฉันอยู่ที่นี่ หก เสียงเคาะจากข้างฝาปาล์มเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเช่าคืนแรกเขาได้ยินเสียงเคาะกำแพงเบาๆตอนตีสอง เขาคิดว่าเป็นเสียงจากบ้านข้างๆแต่พอถามเพื่อนบ้านกลับได้รับคำตอบว่าบ้านข้างๆไม่มีใครอยู่มานานแล้วคืนนั้นเสียงเคาะดังขึ้นอีก และเมื่อเขาแนบหูฟังเสียงกระซิบดังแผ่วๆว่าช่วยฉันออกไปที เจ็ด เจ้าสาวกลางทางเปลี่ยวเกมขับรถผ่านถนนเปลี่ยวตอนตีสามจู่ๆเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดแต่งงานยืนอยู่กลางถนนเขารีบเบรกและมองไปที่เธอใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาว่างเปล่าเธอค่อยๆยกมือขึ้นมาชี้หน้าเขาแล้วเดินตรงเข้ามาหารถเกมตกใจรีบเหยียบคันเร่งหนีพอหันกลับไปมองที่กระจกหลังเธอนั่งอยู่เบาะหลังของเขาแล้ว แปด ภาพที่เพิ่มขึ้นมาเอง จอยชอบถ่ายรูปเธอเพิ่งไปเที่ยวกับเพื่อนและถ่ายภาพวิวจำนวนมากเมื่อกลับมาดูรูปในมือถือเธอเห็นว่ามีรูปของตัวเองในมุมที่เธอไม่เคยถ่ายบางรูปเป็นตอนเธอ กำลังหลับบางรูปเป็นตอนเธอเดินในที่เปลี่ยวและรูปสุดท้ายเป็นรูปเธอยืนหันหลังโดยมีเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เก้า รถแท็กซี่เที่ยวสุดท้ายติ๊กเรียกแท็กซี่กลับบ้านตอนดึกคนขับเป็นชายวัยกลางคนเงียบขรึมขับไปโดยไม่พูดอะไรระหว่างทางติ๊กเห็นว่าคนขับไม่มีเงาสะท้อนในกระจกมองหลังเธอเริ่มใจคอไม่ดี พอรถจอดหน้าบ้านเธอรีบยื่นเงินให้แต่คนขับแค่หันมามองเผยให้เห็นใบหน้าที่ เละ จนจำเขาเดิมไม่ได้แล้วพูดว่าฉันไม่ได้อยากมาส่งเธอฉันอยากให้เธอไปกับฉัน สิบ มือจากใต้เตียงฝ้ายย้ายมาอยู่หอพักคนเดียวคืนแรกเธอรู้สึกเหมือนเตียงมีแรงขยับแปลกๆกลางดึกเธอตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเหมือนมีมือมาสัมผัสขาของเธอเธอรีบเปิดไฟ และมองลงไปใต้เตียง ที่น่ะ มีมือซีดขาวโผล่ออกมาพร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆว่า ลงมาสิ อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อย สิบเอ็ด ห้องน้ำโรงหนัง บอสเข้าไปเข้าห้องน้ำในโรงหนังที่เงียบสงัดเขาเลือกห้องสุดท้าย และกำลังจะปิดประตูจู่ๆก็มีเสียงเคาะมาจากห้องข้างๆ เขาเหลือบมองใต้ประตูเห็นเท้าซีดๆของใครบางคนยืนอยู่ แต่พอเขาลองก้มลงไปดูดีๆขาของคนนั้นหันผิดด้านเหมือนหันหน้ามาทางเขาแล้ว สิบสอง บันไดขั้นที่ สิบสี่ เดียกลับหอพักดึก และต้องเดินขึ้นบันไดเพราะลิฟต์เสียเธอไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสี่ แต่พอเดินขึ้นไปอีกกลับพบว่ามีขั้นบันไดเพิ่มขึ้นมา เธอนับดูแล้วรู้ว่าเธอกำลังเหยียบบันไดขั้นที่ สิบสี่ ทั้งที่มันควรจะมีแค่ สิบสาม ขั้น ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงแหบพร่าดังจากข้างหลัง อย่าหันกลับไปนะ สิบสาม ไฟหน้าห้อง เจนกลับห้องดึกทุกคืน และทุกครั้งที่เธอเดินไปถึงหน้าห้องไฟหน้า ห้องจะเปิดเองเสมอเหมือนมีคนอยู่ข้างในเปิดให้ เธอคิดว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์ของหอพักจนคืนหนึ่งเธอเห็นเงาของใครบางคน สะท้อนในกระจกหน้าต่างห้องเธอทั้งที่เธออยู่คนเดียว สิบสี่ เด็กที่เล่นคนเดียว แนทเดินผ่านสนามเด็กเล่นร้างข้างคอนโดทุกวันจู่ๆวันหนึ่งเธอ เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งไกวชิงช้าอยู่คนเดียว เธอแปลกใจเพราะสนามนี้ถูกทิ้งร้างมานานพอหันไปมองอีกที ชิงช้าที่ว่างเปล่าไกวไปมาเอง เด็กคนนั้นหายไปแล้ว แต่เสียงหัวเราะของเด็กยังคงดังอยู่ข้างหูของเธอ สิบห้า รอยเท้าหน้าห้อง บาสอยู่คอนโดคนเดียวคืนหนึ่งฝนตกหนักพอ เขาเดินไปที่หน้าประตู เพื่อปิดกลอนเขาพบรอยเท้าเปียกน้ำเรียงเป็นทางจากหน้าห้องไปถึงเตียงของเขา เขาไม่เคยออกไปข้างนอก แล้วใครกันที่เดินเข้ามา สิบหก เสียงหัวเราะในโทรศัพท์ มิ้นชอบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนก่อนนอนคืนหนึ่งขณะที่เธอวางสายไปแล้ว โทรศัพท์กลับดังขึ้นอีกครั้งจากเบอร์ของเพื่อนคนเดิม เธอรับสายและได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆปนมากับเสียงซ่าๆเธอถามว่า หัวเราะอะไร ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับมาด้วยเสียงแหบพร่า เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้โทรหาเธอเลย สิบเจ็ด กระจกในลิฟต์ แป้งขึ้นลิฟต์คนเดียวตอนดึกพอลิฟต์เคลื่อนขึ้นเธอ มองไปที่กระจกด้านหลัง และเห็นมีคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอสะดุ้งหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่เลยพอหัน กลับไปที่กระจกอีกครั้งเงานั้น กลับขยับเข้าใกล้เธอ แล้วกระซิบว่าฉันไปกับเธอได้ไหม สิบแปด เสียงร้องไห้จากใต้ถุนบ้าน บอลย้ายมาอยู่บ้านเก่าหลังหนึ่ง ช่วงดึกๆเขามักได้ยินเสียง ร้องไห้เบาๆดังมาจากใต้ถุนบ้าน คืนหนึ่งเขาตัดสินใจย่องลงไปดู แต่ไม่พบอะไร เลยจนเขาหันหลังกลับขึ้นบ้านเสียงร้องไห้กลับดังขึ้นอีก คราวนี้ดังอยู่ข้างหูของเขา สิบเก้า ห้องเรียนที่ไม่ควรมีใครอยู่ อามเป็นภารโรงโรงเรียนคืนหนึ่งเขาต้องเดินตรวจห้องเรียนทั้งหมด ขณะเดินผ่านห้องหนึ่งเขาเห็นนักเรียนหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้อง เขาเปิดประตูเข้าไปแต่ห้องนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย แต่ที่กระดานดำมีข้อความเขียนไว้ว่า อย่าเปิดประตูเข้ามา ยี่สิบ ผู้โดยสารที่ไม่มีตัวตน นายขับรถกลับบ้านตอนตีสองจู่ๆก็มีหญิงสาวโบกรถข้างทางเขาหยุดรับ และเธอบอกให้ไปส่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อถึงหน้าหมู่บ้านเขาหันไปบอกว่า ถึงแล้วครับ แต่เบาะหลัง ว่างเปล่า นายตกใจรีบขับออกมาพอเหลือบมองกระจกหลังอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม พร้อมยิ้มให้เขาผ่านกระจก